กินทุเรียนแล้วหน้าเด็กเพราะสิ่งนี้ค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะกังวลนะคะว่ากินทุเรียนเยอะ ๆ ไปแล้วเนี่ยมันจะอ้วนไหมแต่ละลูกเนี่ยจะได้แคลอรี่เท่าไหร่ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วอะค่ะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยไม่อยากที่จะกินทุเรียนนะคะทั้งๆที่บางทีก็รู้สึกว่าอยากกินนะ มันหอมนะ มันอร่อยนะ แต่ควีนโอจะบอกว่าจริงๆอะการที่กินทุเรียนอะมันไม่ได้มีโทษอย่างเดียวเลยนะคะ มันมีประโยชน์อีกเยอะมากๆเลยที่แน่ ๆ มันจะทำให้คุณหน้าเด็กเพราะสิ่งนี้ค่ะหนึ่งคือทุเรียนเขาจะมีวิตามิน A สูงด้วยความที่เนื้อทุเรียนเป็นสีเหลืองอะค่ะมันก็จะมีสารเบต้าแคโรทีนอยู่ในเนื้อทุเรียนค่อนข้างเยอะมันจะทำให้ตาของคุณสดใสเปล่งประกายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มันจะช่วยทำให้ชะลอการเสื่อมของกระจกตา โดยเฉพาะของผู้สูงอายุได้ค่ะ ข้อ 2 คือทุเรียนจะบำรุงผิวพรรณค่ะ เนื่องจากว่าในทุเรียนเนี่ยค่ะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะสายพันธุ์ก้านยาวและหมอนทองอะค่ะ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ค่ะ เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะว่ามันจะช่วยทำให้ชะลอวัยร่างกายไม่อักเสบผิวพรรณของคุณเปล่งปลั่งสดใสด้วยค่ะ ข้อ 3 คือทุเรียนจะอุดมไปด้วยสารโฟเลตค่ะ สารโฟเลตนี่คือมันจะเป็นสารที่บำรุงสมองอะค่ะ คุณได้รับสารนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้ป้องกันอาการหลงลืมหรืออัลไซเมอร์ก่อนวัยอันสมควรด้วยอะค่ะ จริง ๆ แล้วทุเรียนเนี่ยค่ะมันจะมีสารวิตามินเกลือแร่ต่างๆ ที่ยังเป็นประโยชน์มากกว่านี้อีกเยอะอะค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ต่อให้มันจะมีประโยชน์มากๆก็ตาม คุณก็อาจจะต้องจำกัดในการบริโภคทุเรียนให้อยู่ในปริมาณที่พอสมควรนะคะ ไม่เกิน 2 พูต่อ 1 วันเนี่ยค่ะ ถ้ากินในปริมาณเยอะเกินไป มันก็อาจจะทำให้คุณต้องมานั่งกังวลเรื่องน้ำหนัก แล้วก็จะต้องออกกำลังกายเยอะอะค่ะ แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำตาลเกินด้วยเหมือนกัน เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขามีความหวานค่อนข้างสูงค่ะ ยังไงก็ลองเอาข้อนี้ไปพิจารณาในการเลือกซื้อทุเรียน การกินทุเรียนของคุณในแต่ละวันด้วยนะคะ อะไรที่มันมากไปก็ไม่ดี อะไรที่น้อยไปก็ไม่ดี ฝากไว้แค่นี้ค่ะ